เนี่ย
อืม อืมตัวนี้
แม่ขับมันบงทำไมมันขอยาวจัง แม่ครับแม่อุ้มได้ไหมมันขาดจริง ยาก ตัวนี้ขาด ก็ได้
ตัวนี้ไม่ไม่รู้จักใช่ไหมตัวนี้
ตัวนี้ห่างยาวมันก็ไม่รู้
ตัวนี้ลายสีมันแปลกๆนะ
เฮ้ยไฟเซราท็อป
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็ไม่รู้ไอ้สีฟ้าแต่ไอ้ตัวนู้นรู้
ไซเซราทอปนี่น่าบึงอยู่นะ
ไฟไฟเซราท็อป หน้าบึ้ง เอ้มันมองที่เรา
อืม
แต่ละตัว มันก็ไม่รู้จักนะเฮ้ยมียักษ์ด้วย แต่
เอาตัวตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
พออะ
ตัวนี้ที่ว่าห้าง
พอครับตัวนี้มันคิงเล่นเลย คิงเล่นเลย
อืม อ่าอ่า
ตัวเนี้ยมันจะตัวหน้า
เอา
อุ้ยเฮ้ยเลยเศร้าพัดพอ
นี่
นั่นน่ะ ให้ล่างเลย อุ้ยตัวนู้นมองที่พื้น น่ากลัว
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ไงตัวที่ห้างมันเป็น
ขับที่ว่างเป็นลูกตุ้มอ่ะ
ลูกตุ้มไว้ตีเผือนไง
ที่ว่าที่ไว้ตีตีไอ้มันเอาไว้ป้องกันตัวเอง
แรปเตอร์ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้ไม่ใช่แรปเตอร์
ไม่ใช่อ่ะ
แรปเตอร์ตัวเล็กๆนิดนึงเล็กมากเลยอ่ะเพราะ ที่นี่เขาไม่ทำหรอก เขาทำในตัวใหญ่ๆเขาไม่ทำตัวเล็ก
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยเห็นไหมเป็นลูกตุ้ม
นี่
ไว้ฟาดซาตู
นี่เห็นไหมนี่
มันล่ำนี่
นี่เห็นไหมนี่นี่เขาทำกับเล็กนะนี่
ชื่อเขาใส่เล็กไป
นี่คนไปทุบไงคนไปทุบแล้วมันพังไง
คนไปทูกแล้วมันบางที่มันล่นไง
ครับ
ตัวนี้ก็ไม่รู้ตัวนี้ก็ไม่รู้ตัวนู้นก็ไม่รู้ตัวนั้นก็ไม่รู้
นี่ตัวนี้ไหมตัวที่ฝานี่มันแรปเตอร์
อุ้ย อ๋อ มันไม่ วิลลิวเขาไม่ได้ท่ายักษ์อะ ดูดิ ยักษ์แม่ยักษ์
นี่ไงแรปเตอร์ตัวแบบนี้ไหมนู่นตัวนู้นตัวเล็กๆกัน
ยักษ์ ไม่ชามคอยาวเออไอ้นี่ทีเล็กไอ้นี่นี่นี่
ไอ้นี่ทีเล็กอ่า
นี่ทีเล็กแต่นี่ไม่รู้ตัวอะไร
ทีเล็กตัวนี้อะดอนนะ
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวตัวนู้นตัวทีเล็ก
อืม
พอไอ้ตัวสีส้มอะพอทีเล็ก
ครับ
แต่ไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้เลยรู้แต่ทีเล็กกับไซสท็อปนี่ดูดิเต่าให้ ตัวนู้นไม่ไม่รู้อุ้มผู้ชายเดินเศร้าไหมมันว้า
ครับเขา เขาเจตนาทา
มันว้าแล้วอยู่กับยักษ์อะไร โอ้ก็ซิล่าปะทะยักษ์ พอครับไม่เคยเล่นเลยก็ซิล่าปะทะยักษ์ ยักษ์ อุ้ยไข่ไข่นก ไข่ไดโนเสาร์ดิ จะไข่นก พอนี่ไข่นก เฮ้ยไข่ไดโนเสาร์ดิไม่ใช่ไข่นก แต่ละตัวจะมีไข่พอ บางตัวจะมีไข่ไง อย่าเข้ามาที่ที่เราไฟของยักษ์ พอมียักษ์เต็มเลย อุ้ยมันพังอ่ะ อ๋อคนเข้าด้วยว่ะ อ๋อจะว่างว่ามันจะไม่ถล่มใช่ไหม ว่างว่ามันจะไม่
อ่ากอบมันขึ้นไปตรง
เฮ้ยแม่มันตาแดงอุ้ยยักษ์นี่ก็โมโหเหมือนกันนะเนี่ยแต่ละตัว แม่
เอ๊ะเป็นเมืองจำลองครับ
มันมีแต่ยักษ์ ดาจำลองเหรอ
เป็นเมืองจำลอง
เป็นการจำลอง เมืองจำลองการจำลองเหรอแม่
ครับ
มันแต่ละตัวมันจะมีอาวุธของตัวเองอุ้ยตัวนั้นมีมีด
นู่นมีสระน้ำครับ
อุ้ย แม้แต่ละตัวจะมี
แต่มีการก่อสร้างอยู่นะมีคนอยู่นะ
อาวุธตัวเอง ใช่ครับ การต่อสู้แต่ละตัวนี่ก็บางตัวก็มีอาวุธนะ เนี่ยยักษ์มันไม่ได้ยักษ์อะยักษ์มีอาวุธ อุ้ยยักษ์สี่แขนไหม ไม่กับโฟอาร์มแม่ครับแม่ครับไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
หนุมาน
แม่
หนุมาน
ฮารุมันนี่กับโฟอาร์มสี่แขน
อันเนี้ย
โหไล่แขน โอ้สิบแขนเลยเหรอ โคตรโหด บอกเลยใครไปเข้าไปใกล้มันก็มาโกนเลยบอกเด็กตาย อุ้ยลิง ที่นี่มีลิงด้วยเหรอ เดี๋ยวดูวิลเลียวเข้าไปที่ท่ายพวกนี่นี่นะ
เขาไม่ได้มาที่นี่หรอก
เขามาแต่เขาไม่ได้ท่ายพวกนี้เขาท่ายแต่แต่เศร้า ก็ไม่ได้ท่ายพวกลิงไม่ได้ท่ายพวกยักษ์เลยเขาท่ายแต่แต่เศร้า หวังว่าพอจะไม่พามัน ผัดดินนะ
นั่นเข้าไปได้
เพราะนั่นมันจะปาลูกบอล
เข้าไปได้
มันอันเนี้ยไม่น่ากลัว น่ารัก
นั่นน่ะเข้าไปได้ถ้าคนเข้าไปนั้นเราหน้าได้
จริงเหรอ ล้อหน้าคน คนนึงงงเลยเด็กโดนกิน
เข้าไปอยู่ในทองกอริลลา
กอริลล่า ไม่ใช่กอล่านะ กอลีตัวใหญ่ไม่เอานะ ตัวใหญ่ด้านหน้าไม่เอานะบอก ขอ มันไม่เอานะ มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น
อ๋อตัวมีปีกนี่เขาเรียกอะไร
เออมันก็เร็วยื้อมันเลยครับ ใส่อะไรนะโน นี่มังกร มังกรเนี่ย แล้วนี่วิลเลียมมาเจอหน้ามันด้วยตัวนี้ โอ้โห พาตาช่วย ตัวอะไรใหญ่โคตรเลยเนี่ย ทีเล็กหรือเปล่าทีเล็กเจอแล้ว นี่ มันจะมาเจอ
ไดโนเสาร์กินพืช
เนี่ยเนี่ยมังกร เนี่ยไดโนเสาร์กินพืช เฮ้ยตัวนั้นมันกินเนื้อนี่ ตัวนี้มันบินได้ไซ
น่าจะมีเขี้ยวยาวๆกินเนื้อเลย
ไนโน อะไรนะ ไนโนนับบอก มันก็ลืมชื่อมันมันชื่อว่าไนโนอะไรนะ ไนโนก็ลืมแล้วไนโนอะไร
ตัวนี้เป็นตระกูลกินพืชที่ใหญ่ที่สุด
มังกรยังไม่มีเลยอยู่ สิ
จูราสสิก
จูแลกสิเออถูกเลย พอรู้ได้ไงอ่ะ
พอเรียนหนังสือ
พออย่าเอาตัวใหญ่นั่นนะ ไอ้ติดซ่องตัวนั้นบล็อกเลยลืมชื่อแล้ว จริงมันไม่รู้ชื่อมันไม่ได้ลืมแต่ไม่รู้ โอ้หางยาวมากขอดูดิ หางเอ้ยขอตัวนู้นมีน้ำ
ครับระวังสายไฟนะ
สายไฟเยอะมากเลยที่นี่ เขาจะสร้างมันมาขยับหรือเปล่า เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไหมไอตัวขยับคอตัวเนี้ยเขาก็เจอวิลลิวก็เจอ เนี่ย ตัวเนี้ย วิลลิวก็เจอคนเมื่อกี้มีได้คนมาสองคนด้วยวะ
เอานะ
ฟันเขี้ยว นี่
ไม่ให้แม่เข้าไปที่ให้แม่ ให้แค่ไดโนเสาร์งับแค่แม่ดิ เข้าไปอีก
มือแม่ไม่ใช่หัว
อ๋อ
แม่ลองแตะหัวดิ แม่แตะหัว เมียวเมียวเมียว อ๋อตอนแรกมันโลมันยางไหมเนี่ย
นี่อันนี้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 ใส่หัวเข้าไปได้เลย
ไม่เอามันไม่ใช่
ไม่ให้แม่ใส่แม่ใส่
ตัวนี้มันก็ลืมชื่อมันแล้วอ่ะมันมียี่ค่า แม่เข้าทำไมเนี่ยต้องมียี่ค่าไปเลยอ่ะ
สัตว์
เอ้ยตั้งไงมันมีสองค่าบางตัวไหม
ไดโนไดโนเสาร์คายเลยเพราะว่าแม่ไขมันเยอะ
เดี๋ยวเศร้าคาย
ไม่ต้องใช่ไหม
ชอบไปเวย
อันอันนี้ที่นั่นหนู
ไม่รู้
ที่พอก็ไม่รู้แต่ว่ามี มีนั่นมากมายเลย
อะไรอ่ะ เขาไม่สั่งเลยสั่งเลยอ่ะ แม่ไม่งง
ใช่ไหมลูกรูปปั้นสัตว์เยอะแยะเลยลูกนี่ไง
ไม่งง ไม่งงว่าเขาจะถูกไอเดียเศร้าทำลายทำไม เขาถูกทำลาย
สังเกตไหมลูกอ๋อ
ถ้าถ้าเป็นไม้ทีเล็กเป็ดที่นี่เยี่ยงหังคนละเป็ดหนูโหนะ ผมบอกก่อน
อันนั้นมีมาลายนะลูกมาลาย
ครับครับ
ตัวที่ขาวลายสีดำ
พอครับ
เอ้ามีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
เป็ดบอก พอครับ มันบอก
มีไดโนเสาร์ด้วย
เป็ดบอก
สี
เหลืองมัน
อุ้ยมีเสือโคร่ง
แล้วก็เสือดาว
ไดโนเสาร์
ไม่มีเสือดาวเลย อุ้ยเนนเนน มีเนนด้วย ช้างจึงรู้เนี่ย มีช้างด้วย โอ้ใส่เสล็ดทับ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 ไม่ใช่ คนนี้ก็เปิดได้ยิง
คนที่ปั้นนี่ก็ถือว่าสุดยอด
ใช่ปั้นได้โคตรเก่งเลย แต่ตัวปั้นได้เหนื่อยนะคะอย่างนี้นะผม
นานด้วยครับ
ครับ
อันนี้วัวกระทิงครับเห็นไหม
ดูดิขนาดเนนยังปั้นได้เลยเขาใช้กี่คนนี้ เขาใช้กี่คนนี่หมายถึงปั้นตัวตัวใหญ่
เยอะครับ
คนเยอะเหรอ
ใช่ครับวันนี้มีมีเห็นไหมมีมี
Power Ranger
Power Ranger
อ่ามาเลย adventure
ไม่ใช่ Power Ranger Power Ranger มันคือนู่นไอ้นี่มันซุปเปอร์ฮีโร่
หัว adventure ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้ยเนี่ยตัวลายไวลายตัวนึงเนี่ยตัวดี
แคทวูแมน
ที่ตัวอะไรตัวอะไร ตัวลาย ตัวดี ตัวลาย ตัวลาย ตัวดี ตัวดีตัวดีไม่รู้ตัวดีไหมนะตัวดีเด็ดเด็ดบูบู ตัวลาย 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 ตัวดี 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 ตัวดี
โอ้ตรงนี้มี
ตัวดี ตัวดีหมดเลยเหรอ คันนี้ตัวดีหมดเลย ไม่มีตัวลายเลย
นี่ครับเป็นทางเข้าของเขา
โอ้โห
โอเค
พอ